ครับ อันนี้ก็เป็นโซน ไม้ขนาดเล็ก โซนไม้ขนาดเล็กถึงไม้ไซส์ กลางๆพอที่จะขึ้นกระถางกลางๆได้ก็ถือมาอยู่นี่ มันก็มีรวมกัน ตั้งแต่ไม้เสียบสีนะครับ มีสายพันธุ์ต่างๆเอามาสะสมไว้ ให้กิ่งเขายืดเขายาวแล้วก็เอาไปเสียบต่อลงต่อนะครับ ส่วนแบบนี้ผมก็ เอาลงในแปลงเขาเอิ้นว่าเอาลงนานไว้ เพราะว่ากระถางเขาบ่พอพื้นที่เขาบ่พอ พื้นที่กระถางไม่เพียงพอ เขาก็เลี้ยงไว้ก่อน ถ้าเกิดต้นใดในแปลงในกระถางของเรามี ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดี กินอ้วนท้วนสมบูรณ์เราก็จะเอาเขาไปขึ้นกระถางมีความสวยงาม แต่ว่าคันบ่ทันได้งามก็อยู่ในแปลงอยู่ในนานไปก่อนลูกหลานนะเขาก็ว่าไปนะครับ นี่นะครับเป็นโซนไม้เล็กก็ว่าได้ แล้วก็เป็นไม้ที่สะสมสายพันธุ์ประเภท ดอกดกจังเสียก็เอามาไว้ เอาไว้ถ้าเลี้ยงเขามันใหญ่จักหน่อยเขาก็ กิ่งนะครับเสียบกิ่งเขา กิ่งดอกดกเขาก็เสียบไว้เป็นเขี่ยเมล็ดพันธุ์หรือว่า แบ่งนะครับแบ่งสำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบหรือว่าคนต้องการที่จะได้สายพันธุ์เฉพาะไป เขาก็เอา แค่ กิ่งเดียวซ้ำนิ้วก้อยนี่ก็เสียวได้แล้วครับ เพราะว่าเอาไปต่อยอดเอาไปต่อยอดนะครับยกตัวอย่างที่ผมทำนี่ เบิ่งเด้อ นี่ผมเสียบ ดอกดกสายลุงกวางนะครับ เป็นบ้านนาเด้ ต้นแม่เขาน้อยๆหนึ่งเด้ผมก็มาเสียบขึ้นนี่ พอเสียบขึ้นทีนี้ก็ไปแล้วครับเนี่ย3ต้น ไปแล้ว ถ้าออกดอกมาก็เขี่ยเอาเมล็ดนะครับ หนึ่งกิ่งมันกับต้นมันก็ซ้ำกันนั่นแหละเพียงแค่ว่าเขาไม่มีฟอร์มไม่ได้สวยแต่ ความเป็นอัตลักษณ์เป็นสายพันธุ์เขาก็ยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเซียนทั้งหลายเขาก็เลย ใช้วิธี หาต้นต่อมาเสียบ เพราะว่า ลูกค้าเขาก็บ่ซื้อ มันจะอยู่กับเรานาน เขาก็จะซื้อต้นลูกที่ฟอร์มสวยๆไปแต่ว่าเขาไม่รู้ว่ากิ่งแม่นั้นเขาแอบซ่อนอยู่กับ ตอไม้ที่ขี้เหร่นะ คันคนบ่รู้เขาก็ คิดว่าโอ้ไม้หยังบ่งาม ประมาณนี้ถ้าเอาไปประดับเขาไม่เอาไป แต่หารู้ไหมว่ามันมีมูลค่าที่ทำเงินทำสายพันธุ์ให้กับเจ้าของพื้นที่เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำในลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งราชินีพันดอก บางกิ่งผมก็ ทำรากเฮ็ดรากตะขาบไว้แล้ว บางต้นก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกเพราะว่า ผมชอบมาทำตอนที่มันโตๆซะหน่อย ถ้าทำรากตั้งแต่ตอนเล็กๆเนี่ย รากเขาจะเส้นใหญ่ มันสีใหญ่ ซึ่งยังไงเราก็ต้องมาตัดเป็นสเต็ปที่2ที่3อยู่ดี ผมก็เลยว่า เอาให้มันต้นอย่างน้อยก็ ถ้าผมชอบนะก็คือ เท่า กระป๋องกาแฟกระป๋องเบียร์เนี่ยผมจะชอบแล้วก็ มาตัดทำรากของเขา เพราะว่าตัดแล้วมันจะได้รากที่มัน พอดีนะครับพอดีกับลำต้นไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะ ถ้าทำตั้งแต่เล็กๆซ้ำปูมือปูตีนจังเสียเขามาตัดทำรากเขาจะเส้นใหญ่ก็ รอบต้นก็ได้เส้นใหญ่ไม่เกิน6เส้น4เส้น5เส้นจังเสียแล้วก็ มาเป็นสเต็ปมันดูยังไงก็ไม่รู้แล้วมันก็จะเป็น ไม้รากโยงนะครับไม้รากโยงสุดท้าย ก็ได้มาเอาแบบรอบๆเป็นตะขาบยืดก็แล้วแต่ความชอบนะครับไม่มีใครผิดใครถูก แล้วแต่ความชอบแล้วก็ถนัด การทำไม้ก็เหมือนงานศิลปะประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้บานนาดอกดก มันนะครับพี่น้องเบิ่งอย่างสิก็ว่าในดก ใบของเขา ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่เกสรเขาแลบนะครับเกสรพวกนี้เกสรแลบ ดอกเป็นพวง เหมือนที่ผมบอกนะครับว่า ต้นไม้ อะเวลามันสวย มันก็สิสวย มันก็มีเวลาสวยกับเวลาไม่สวย เวลาสวยเขาจะออกดอกออกฟอร์มของเขาให้สวยแต่พอเวลาไม่สวยเช่น แบบเนี้ย มีแต่ใบ ผู้ใดสิรู้ครับ มันมีสายพันธุ์ดอกดกที่เป็นช่อเป็นพวงเนี่ย แอบซ่อนไว้เยอะแต่ว่าตอนที่เขาไม่ออกดอก แล้วก็มองดูเหมือนไม้ทั่วไป นะครับเหมือนไม้ทั่วไปไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ เหมือน ไม่มีค่าไม่มีราคา ใครจะรู้บางต้นน้อยๆนี่หลายร้อยหรือเป็นพันก็มีนะครับต้นน้อยๆเพราะว่า เราอยากจะได้สายพันธุ์ของเขาเวลาเขาโพสต์ต้นแม่มาเนี่ย เรารู้แล้วนะ สวยแน่ต้นแม่เราก็ถามขอแบ่งว่า มีกิ่งไหมมีลูกไหมเขาบอกว่าเขามีลูก ลูกของเขาเนี่ยเช่นดอกเป็นช่อเป็นก้อนเป็นพวงเนี่ย เอาเขาทักไปถาม เขาบอกว่า 1,500 สมมตินะ 1,500 แต่ต้นเล็กๆนั้นน่ะ มีดอกมีช่อดอกให้เห็นแล้วนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนสมบูรณ์เหมือนแม่เขาเลย เขาก็เกิดความอยากได้ ถ้าเขาบอกว่า 1,000 1,200 1,500 ลดได้ไหมคันเขาบอกว่า 1,100 จังซี่ สัจจะวาจาคันได้เว้ากันแล้วความอยากได้ของเรามันก็ต้องซื้อแหละครับนะ ซื้อมาอะไรรู้ไหมก็เราก็มาทำสายพันธุ์สำหรับไปต่อของเรา เท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของคนที่ ซื้อไม้มาเล่น มาเก็บมาทดสอบทดลองสายพันธุ์ เขาก็จะซื้อเพราะอารมณ์แบบนี้เนี่ยแหละครับซื้อเพราะอารมณ์แบบนี้ บ่แม่นว่า ซื้อเอาไปประดับต้นน้อยๆส่ำกำปั้นโอ้ยบ่มีไผซื้อดอกจั่งซั้น เราต้องเห็นคุณค่า ในตัวของไม้ต้นนั้นๆชนิดนั้นๆนะครับ มันค่อยสิกล้าซื้อก็คือเขาว่า อิหยังก่อล่ะ ไอ้ มีเงินซื่อๆบ่พอดอก บุคคลที่จะได้ครอบครองของแบบเนี้ย มีเงินเฉยๆไม่พอนะ จะต้องมีความอะไร <laughs> เขาว่านะโง่หรือบ้าประมาณเนี่ยค่อยสิซื้อได้ซั่นเด้มีเงินซื่อๆบ่พอเด้ต้องโง่พร้อมบ้าพร้อมว่าซั่นอันนี้ คำเปรียบเปรยของเขานะครับ ผมก็คือกันหรือทุกท่านที่กำลัง เล่นไม้พระเครื่องไก่ชนยังก็อาการเดียวกันนะครับอาการเดียวกัน แต่ข้อดีที่มาทำไม้ก็คือว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของธรรมชาติ ไม่ได้เบียดเบียนอะไรมากมายไม่ได้เบียดเบียนชีวิตนะครับไม่ได้เบียดเบียนชีวิตแล้วก็ มันงอกเงยได้แต่ก็มีความเสี่ยงก็คือมันเน่าตาย แต่มันก็มีโอกาสงอกเงยถามว่า เอามาขยาย เน่าตาย 10% ขยายได้ 90 จังซี้ มันมีข้อแตกต่างอยู่นะครับ แบบนี้แหละ มันก็ทำให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ หนึ่งเราจะได้ดู นะครับสังเกตเบิ่งเด้อ อันนี้เป็นแดงชัชนกที่ผมตั้งชื่อทำไมแดงชัชนกมันเป็นลูกไม้ในสวนแล้วก็ ซื้อลูกสาวผมมาแหละ แดงเข้มแล้วก็เป็นดอกซ้อนด้วยแล้วก็ซ้อนสองนะครับซ้อนสองมีความเข้มแสบตามองมาตั้งแต่ไกลๆเนี่ย แล้วก็เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่ไม้เสียบไม้เพาะเมล็ด เกิดที่นี่นะครับ เผลอๆว่ามันจะเป็น รากท้องพร้อมพอเนี่ยก็ลุ้นกันดูครับส่วนมากฮอลแลนด์เขาชอบเป็นรากทอง เนี่ย คนไม่รู้เขาก็ไม่รู้ แต่ผมอันนี้ก็คือเป็นไม้หวงอยู่เพราะว่าเป็นไม้ประจำสวนเป็นลูกไม้ แบบนี้ก็ไม่ใช่ไม้เสียบครับดอกซ้อนไม่ใช่ไม้เสียบเป็นกิ่ง เป็นกิ่งนะครับกิ่งของ ไม้สีกิ่งไม้สีครับพี่น้องปกติไม้สีเนี่ย เขาก็สิเสียบ สังเกตได้ว่าถ้าไม้เสียบนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นแม่จริงๆส่วนอันนี้ก็คือกิ่งเสียบนะครับ กิ่งเสียบมันจะเป็นต้นเนาะอยู่นี่ มันจะมีรอยต่อนั่นแหละแต่ทีนี้ยกตัวอย่างถ้าเป็นไม้เพาะเมล็ดนี่ เอาพี่น้องหาเบิ่งดู มันบ่ได้ต่อเด้ครับ ไม่ได้ต่อ เขาจะมาของเขาเอง มันเสน่ห์ของเขาก็คือเขาจะใช้ได้ ทุกกิ่งที่เขาโผล่มานั่นคือกิ่งที่มีจะออกดอกเป็นแดงๆดอกซ้อนแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เพราะเป็นกิ่งนี่ นะครับบ่แมนไม้เสียบ ใส่ได้เหมือนนะครับนี่ อันนี้ก็ได้ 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 รับรอง จะเอาไปเสียบก็ดีหรือรอให้เขาโตแล้วก็เราตอนนะครับตอน ท่านก็จะได้ไม้ สีดอกซ้อนแบบนี้ อันนี้คือข้อดีของ กิ่งตอนไม้สีซึ่งมันก็หายากหน่อยนะครับ กว่าที่จะได้ไซส์นี้ขนาดนี้ ใส่เวลาหลายปี ใครสามารถเลี้ยงไม้สีดอกซ้อนได้ กิ่งขนาดเนี้ยแล้วเอามาชำมาตอนให้ได้หาเบิ่งโลดครับ มีเป็นส่วนน้อย มีเป็นส่วนน้อย อันนี้ก็เป็นไม้ ลูกไม้ในสวนเองนะครับ มันก็เกิดจากเมล็ดของฮอลแลนด์ผสมยักษ์ญี่ปุ่นเงี้ย บางครั้ง อะไรอะบางครั้ง แมลงนะครับเขาไปตอม ไปเขี่ย ไป คือขามันไปจิ้ม โดนเกสร ดอกต้นหนึ่งประมาณเนี้ย เขาก็มาอีกดอกอีกต้นหนึ่ง ผสมกันไปเรื่อยอะครับ ทีนี้มันก็ออกมา เป็นเสน่ห์หลากหลาย ถ้าคนที่เล่นไม้ เพาะไม้ตอไม้ฮอลแลนด์บ่อยๆเขาจะรู้นะครับว่า มันจะกลายพันธุ์ด้วยเหตุประการชนิดนะครับ อันนี้ก็คือไม้สี บางอันผมก็บ่ค่อยรู้ชื่อดอกครับ อย่างตัวนี้ก็คือ แดงดาวดาวแดงว่าซั่น ผมชอบเพราะว่าเป็นไม้ดอกชั้นเดียว มันจะบานสะพรั่งแล้วก็ทนอยู่นาน แต่ถ้าเป็น ผมพามาดู ถ้าเป็นดอกซ้อนนะครับ ดอกซ้อนนี่ มัน ดอกมันหนัก คอพับ เหมือนที่ผมว่า ถ้าไม่ใหญ่จริงก็ไม่พับ แต่ถ้าดอกใหญ่ๆหนักๆนี่ จังแบบนี้จะเริ่มพับ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ในสวนผมนะ เอากิ่งมาเสียบ มันเป็นสีแดงๆแล้วก็ขอบดำอะ ซ้อนสาม ซ้อนสามก็ หนึ่ง สอง สามนะสามซ้อนสามซ้อนสี่เขาก็จะเริ่มหนักนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศสวนมีต้นมะม่วง พื้นที่ ก็ถือว่ายังบ่พอปานใดครับ ส่วนตัวผม เพราะว่า ไม้เริ่มเยอะแล้วก็ต้องขยาย นะครับ ขยายพื้นที่ นี่นะครับ ดีหน่อยที่มีเครื่องจักรเป็นของตัวเอง อยากรื้ออิหยังอยากม้างอิหยังก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง นี่นะครับ ผมที่ขยายโซนนี้ด้านหลังแล้วก็ มีไม้ผล เสียไว้กินกับลิ้นจีนะครับ ลิ้นจี่สัก2ต้นมี อะไรอะลำไยมี เงาะมังคุดอะไรมันภาคอีสานก็ได้กินอยู่เด้ อย่างพุทราต้นนี้ก็ พันแอปเปิลพุ่นเด้ครับหน่วยซ้ำกำปั้นพุ่นละ กินมาแล้ว แต่ว่าตอนที่เป็น ลูกเนี่ยเขาก็ต้องห่อไว้เนี่ยเพื่อป้องกันแมลงนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของ สวนก้าวแอนกายการ์เด้นโซนด้านหลังนะครับหรือว่าชวนชมหนองเรือเมืองขอนแก่นนะครับ ถ้าเกิดสนอกสนใจ ต้นไม้หลายๆอย่างจังใดก็ ค่อยทักมาได้ครับ เพราะว่าผมก็ทำคนเดียวนะครับทำคนเดียว ก็มีแฟนมาช่วยบ้างแต่ว่าเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหลายดอก ก็หลักๆก็จะเป็น กำลัง ของเรานะครับบ่ได้ มีลูกจ้างบ่ได้จ้างผู้ใดทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ จบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ